ครับทุกคน วันนี้ก็มีน้ำมูกนิดนึงเพราะผมเป็นโควิดจอกนะครับ วันนี้จะมาเล่น map อะไรดี My Hero Legendary ก็ไม่ได้เล่นมานาน แล้วก็ map ที่ผมไม่ได้เล่นนานสุด อาจจะเป็น map Piggy อัปเดตแต่ผมไม่ได้เล่น อาจจะมีเล่น อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ เพื่อนผมชื่อ Word Joy Pro นะครับ ชื่ออาจจะเบรกนิดนึง Word Joy Pro เขียนแบบนี้ค่ะ Word Joy Pro นี่โปรไป เพื่อนผมก็เทพๆ Word Joy Pro เร็ว เดี๋ยวรีวิวเลยว่า มีอะไรบ้างนะ นี่ Word Joy Pro นี่คือเจ้า Word Joy Pro นะครับเพื่อนผม ตอนนี้นะครับ ก็จะไปหาแมปเล่นกันนะครับ วันนี้จะมาเล่นจำพวกScary School กันเนาะ เพราะแมปนี้เป็นแมปที่ผมแบบไม่ได้เล่นมานานแล้วผมก็อยากจะลองเล่นเตะสักครั้งหนึ่งครับ ไปวันนี้จะมาลงคลิปหนึ่งคลิปให้ทุกคนตั้งใจนะครับ โอ้ SCP ใช่ไหมเนี่ย ทุกคน เกิดอาการแหลกนิดนึงนะ นี่มันโรงเรียนครูบาดิ ว้าว กิบปิกมา ชุดคนแบกโลงเนี่ย ผมนึกว่าคนแบกโลงนะ ทุกคนอาจจะมีน้ำมูกดีเลย werewolf มาป่ะ ไม่มีประตูป่ะ ไม่มีคนพิมพ์อะไรซอมบี้อะไรมา นี่ครับ E P D นะครับโอเคกัน ประตูนี้อาจจะมี เพื่อนมัน เพื่อนหน่อยดิ อุ้ย werewolf นี่ เฮ้ย มันหายแล้วครับทุกคน เพื่อนเราตาย โอ้ my god เพื่อนเราตายนะครับก็อาจจะมี จำสเปรย์บางตัวนะ อุ้ยตกใจ ก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังระวัง ระวังแบบนี้นี่เองวันวันวัน ทุกคน อยากให้ทำ Q&A ป่ะ ถ้าเกิดอยากทำก็คอมเมนต์มาเลยนะ ว่าอยากให้ทำ Q&A หรือไม่นะ อุ้ยมีเพื่อนเราเลือดเราจะ อุ้ยพวกเราแขนขาดขาขาดนะครับ หน้าผมแบบอี อีแบบนี้เลยอีอี อ่ะอยู่ดีคนนี้ SCP 5555นะครับมา ทุกคนอาจจะเป็นหุ้ย ซาแตนใช่เปล่าไม่น่าใช่ อุ้ย ฆ่าทีเดียวตาย โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน ทุกคนอาจจะมีการเกิดขึ้น เฮ้ยจะเข้ามาได้เลยเพื่อนอย่ารออย่ารอ คุณยำมิสง นี่ โอ้ยเลือดเลือดไม่ เอือผมตายทุกคนดูท่าตายดูโอ้ ประตูนี้ใช่ไหมประตูอาถรรพ์ ประตูอาถรรพ์ไม่เป็นนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะ วันนี้จะพูดเสียงดังเท่าที่จะทำได้เลย ก็ แบบเสียงดังหน่อยก็ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีคนรอด ไม่มีคนรอดนะฮะ Oh my god เท่เลยครับทุกคนเหลือผมคนเดียว จ้าเซิร์ฟนะครับทุกคน ไปจ้าเซิร์ฟจ้าเซิร์ฟจ้าเซิร์ฟ เพราะถ้าเกิดไม่มีคนเราตายนะครับ อาจจะเป็นเรื่องแบบ ทำให้อันนั้นนะ ก็ว่า อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง เฮ้ย ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงนี้ มันมีไหม มีนะ มีทางออกแต่ออกไปละ มาชูรี่นะครับ ไม่มีคนพิมพ์กันอ๋อมีแต่คนเดิมๆพิมพ์กันตรงนั้น นี่ผมเป็นชายชุดดำ โจ๊กเกอร์ นี่ฆาตกรโจ๊กเกอร์ เฮ้ยเสียง ทุกคนเพลงติดลิขสิทธิ์อ่ะ ทุกคนเพลงติดลิขสิทธิ์ อาจจะต้องปิดเสียงไปก่อน <laughs> ปิดเสียงก่อน แต่ปัญหาคือต้องเปิดไปแหละ มันอาจจะ เปิดจะไม่ดังมาก เอาประมาณ2 ขีดพอ ทุกคนอาจจะ ได้ยินเสียงแปลกๆนะ ก็พยายามเบามากนะ ผมเจอทาง ผมเจอเบคอนด้วย อ๋อมันเป็นทางหลอกลวงนะทุกคนมองตรงนี้เหมือนจะออกได้ใช่ไหมแต่มันออกไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเป็นกำแพงแบบนี้เลยนะ แต่ที่รู้ๆตอนนี้ผมหาโจ๊กเกอร์ไม่เจอ โจ๊กเกอร์มันอยู่นะนะครับ ต้องแอบดูนิดหนึ่งอะ อ้าวทุกคนหาย ทุกคนมันหายแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวนานน่าจะไปถึง10 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับ เลยอาจจะถ่ายนานมากประมาณนั้น ทุกคนขอโทษทีอาจจะเงียบเลย แต่ผมก็จะยังอยู่นะครับไม่มีเปิดไปไหน ก็ทุกคนอาจจะเงียบหน่อยแต่ตอนนี้ไม่เงียบแล้ว จะพูดไปตัว ผมจะทำ challenge ทำคลิป10 นาทีบ้างนะ มาดูกันมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อุ้ยเพื่อนเลือดหลุดอะไร นี่มัน คล้ายๆตัวในเคมปิ้งไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ ไม่แน่อาจจะใช่ก็ได้ อุ้ยทุกคนอาจจะมีโอกาสที่มันจะใช่นะเพราะตัวแบบนี้ ดำตาแดงอุ้ย มันมา ทุกคนคลิปนี้อาจจะมีเสียงประตูรบกวนนิดนึงนะ นั่นครับ มีคนแบบออกมา ออกไปนะพูดผิด ทุกคนสรุปผมเป็นอะไรไหมเนี่ยเมื่อกี้ติดบักประตู เอ้ยติดบักโต๊ะ คลิปนี้ อุ้ยตีโลโลเซอร์ว่ะ ทุกคนครับดูนี่ครับ ก็ เกิด อุ้ย SCP-019 นะ เมื่อกี้เพื่อนผมนะ ชื่อเตินนะ อุ้ย พื้นที่เต็ม อุ้ย SCP-049 มันจะมีเสียงแบบรบกวนนิดนึง เอา11วิไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ นะ สำหรับคลิปไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย.